สวัสดีครับ Apple ส่ง iOS 15 Beta 7 ใหม่ล่าสุดมาให้ทดลองทดสอบกันอย่างต่อเนื่อง โดยยังคงมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมการทำงานต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ และคาดกันว่าเบต้าหน้าอาจจะเป็นเบต้าสุดท้าย ก่อนที่ตัวเต็มจะปล่อยไม่ให้อัปเดตกันในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ครับ เพื่อนๆสามารถดูรีวิว iOS 15 Beta 7 ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้จะมีผลอะไรต่อความเร็วและแบตเตอรี่แค่ไหน เราไปทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 15 Beta 7 บน iPhone SE รุ่นแรก ความเร็วในส่วนของ CPU Single Core ลดลงเล็กน้อย แต่ Multi Core ลดลงพอประมาณเลยครับ เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องมาหลายเวอร์ชัน มาเวอร์ชันนี้ลดลงพวบๆแบบงงๆกันไปเลยครับ ผลการทดสอบความเร็วใน Beta 7 ความเร็วโดยรวมลดลงแบบแปลกๆ คงต้องส่ง feedback แจ้งกันอีกแล้วครับ ความเร็วลดลงงงๆแบบนี้หวังว่าแบตเตอรี่จะไม่แย่ตามไปด้วย ไปชมผลการทดสอบกันเลยครับสำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้ง iOS 15 Beta 7 บน iPhone SE รุ่นแรกปรากฏว่าใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นอีกแล้วครับ โดยใช้ไป 10% เหลือ 90% เท่ากับ Beta 4 ในขณะที่ Beta 6 ใช้ไป 8% เหลือ 92% แต่ก็ยังดีกว่า Beta 5 ที่ใช้ไปถึง 12% เหลือ 88% การอัปเดตเป็น iOS 15 Beta 7 บน iPhone SE รุ่นแรกนี้ ความเร็วโดยรวมลดลง โดยเฉพาะ GPU ที่ลดลงเยอะเลยครับ ในขณะเดียวกันก็ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้น เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้ คงต้องลองตัดสินใจดูกันแล้วครับ ว่าจะอัปเดตต่อหรือรอดี เบต้าหน้ามาเมื่อไหร่ ผมจะรีบมาทดสอบให้ทราบเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ